สวัสดีค่ะ โบค่ะ เฮ้ย จริงดิ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีหรือมจธ.ได้จัดทำโครงการพัฒนาการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์พื้นฐานสำหรับผู้เรียนทุกช่วงวัย ฟังชื่อโครงการยาวขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวโบมาอธิบายทุกคนฟังแบบง่ายๆกันดีกว่าค่ะ เป็นโครงการที่คณะวิทยาศาสตร์มจธ.นะคะ ได้จัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้กับคนในกลุ่มวัยทำงานค่ะ วัยผู้สูงอายุที่จบในระดับชั้นม.ปลายนะคะ และที่ดีที่สุดก็คือเพื่อนๆม.ปลายแบบเดียวกับโบนี่แหละค่ะ เพื่อนๆต้องสงสัยแน่เลยค่ะว่าเรียนไปทำไมเรียนไปแล้วได้อะไรเหรอคะสำหรับคนที่สนใจวิทยาศาสตร์ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่เรียนผ่านไปแล้วนะคะ ก็เหมือนได้เป็นการทบทวนความรู้ค่ะ ได้พัฒนาตัวเองในเรื่องของวิทยาศาสตร์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฟิสิกส์ เคมี ชีวะ และคณิตศาสตร์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เพื่อนๆ หรือว่าน้องๆ ม.ปลายสายวิทย์แบบเดียวกับโบ สิ่งที่เราเรียนนะคะ สามารถนำไปสะสมหน่วยกิตหรือที่เราเรียกว่า credit bank ได้นะคะ อันนี้ดีมากๆสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาเรียนที่มจธ.นะคะ ก็เหมือนว่าเราเนี่ยได้มาเรียนล่วงหน้าเลยค่ะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถเลือกเรียนโมดูลตามความสนใจของเราได้เลยค่ะ กับคอร์สระยะสั้นในรูปแบบ OBEM หรือว่า Outcome Based Education Module ค่ะ ที่สำคัญนะคะ เราสามารถเทียบโอนหน่วยกิตตอนที่เราเข้ามาเรียนที่มจธ.ได้ด้วย อันนี้เยี่ยมมากๆเลยค่ะ อารมณ์นะคะ เหมือนสอบเทียบเลยค่ะ เราสามารถเรียนจบก่อน 4 ปีแถมยังได้สัมผัสบรรยากาศการเรียนรู้ในระบบมหาวิทยาลัย นอกจากนี้ยังมีพี่ๆ TA คอยให้คำแนะนำคอยติวให้กับเรา เรียกได้ว่าสุดคุ้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวค่ะ อาจจะยังสงสัยอยู่ใช่ไหมคะว่าเราต้องมานั่งเรียนที่คณะวิทยาศาสตร์มจธ.เลยหรือเปล่า อยู่ที่ไหนของโลกใบนี้เราก็สามารถเรียนได้ค่ะในยุคนี้นะคะ เป็นยุคของ online learning ค่ะ ในรูปแบบ virtual classroom นะคะหรือการเรียนการสอนในรูปแบบสื่อวิดีโอค่ะ ซึ่งโบคิดว่าการเรียนการสอนแบบนี้ มันทำให้เราสามารถ manage เวลาได้ดีมากยิ่งขึ้น เรียนตรงไหนไม่เข้าใจ เราสามารถย้อนกลับมาดูซ้ำได้ เรียกได้ว่าสะดวกมากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจสมัครเรียนก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยการสแกน QR code นี้นะคะ หรือสแกนแล้วลงทะเบียนเรียนได้เลยค่ะ แล้วมาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ